พอได้ยินเสียง องค์ลงอ่ะมันมันเป็นสายเลือดนะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เป็นคนเดียวพอได้ยินเสียงโนรามาคือป่าขึ้นมาก แล้วเล่นล็อกได้ คนอื่นรำโนราใช่ไหมก็ใช้ห้างไหวลั่งใช่ไหมนี่ใช้ไหวหน้าก็เคยรำมาแล้ว องค์ลงอ่ะมันมันเป็นสายเลือดนะ แต่ว่าชีวิตมันมาทางนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนั่นแต่ตามว่าเออ อยาก ไปอยู่ตรงนั้นไหมก็อยากกันแหละ แต่ไม่โรยไปต่างปืนนะอี มาใหม่ <laughs> ตัวเองปิดเร็ว โอ้ อะขึ้น <laughs> พวกกันต้อง ยิวหยุด หยุดก็ท้องอยู่นะ <laughs> ปากขึ้นนี่ขนาดดนตรีชานะ ตุ่งตุ่งป๊อปป๊อปลูกสองร้อย ขายเพลงก็ทำได้ทำได้หลายสิ่งนี่ โอ้อา ในการที่พ่อแม่เลิกกันมันก็มีข้อดี ยิวยา ไม่ไหวเลย ปมมาเลยเลยมือเด้งมาเลยพอเที่ยงมามือ โอ้ไม่ปักกิน
โอ้ยป้องกันตัวเอง
มันใกล้เลือดอ่ะ เงาะเล่นเลย ถ้าอยู่จิ้นได้รำโนรานะ รำงานนี่มีรำ เล่นตลกมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเข้าใจปะ กับบอตตี <coughs> โอ้ <coughs> โอ้แล้วอ่ะ รำโนรามันต้องโอโรไม่เต้าหวายยังมารำแกล้งๆไม่ได้ อะปะปะติงตึงปะปะติงตึง <laughs> กับหลังอีโอเลยอ่ะ กับบอทได้นะ กับบอทว่ากรอนรับไรไรไหม
เพราะว่า มีใบขับขี่
ตัวเองตัวเองตัวเองรับเป็นไหมอ่ะลูกคู่ มานั่งพันหน้าไปข้างออก แต่ตัวเองก็รับไหนรับดิ ปากขึ้นทำโบราณปากขึ้น
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ